โอเค ฮะ ใครอยากได้เมีย <laughs> ใครอยากได้เมีย สารภาพมาใคร Josie in USA ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นคลิปเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะคะ คือโจซีถ่ายมาแล้วแล้วก็ ตัดเพิ่งจะมีเวลาตัดต่อแล้วก็ <coughs> ลงคลิปวันนี้ละค่ะเพื่อนๆขออภัยค่ะ <coughs> เนี่ยตะเกียบก็เพิ่งไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปหงุดหงิดกับเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านเนี่ยค่ะ พอดีแกเป็นคนจู้จี้จุกจิกอะแล้วก็ชอบมาจุ้นจ้านกับโจซีมากๆเลยอะครอบครัวโจซีมากๆเลยเพื่อนๆนะ อันนี้จะเล่าให้ฟังขอนินทาแกหน่อยเหอะ แกก็อันนี้เล่าความไม่ดีของแกก่อนนะ อ๋อหรือว่าจะเล่าความดีก่อนอะความดีของแกว่าทำไมโจซีถึงไม่ตอบโต้ไม่อะไรแกนะความดีของแกความขี้เผือกของแกนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นน่ะแบรนดอนน่ะ เลิกโรงเรียนไวแล้วโจซีลืมว่าลูกเลิกโรงเรียนไวโจซีไม่อยู่บ้าน แล้วทีนี้อากาศมันหนาวหนาวมากเลย แกก็เลยเรียกลูกโจซีลูกโจซีก็เดินร้องไห้อยู่หน้าบ้านเดินเดินหาแม่ไม่เจอ สมัยมันเด็กๆอ่ะ แล้วทีเนี้ย แกก็เลยเอาลูกโจซีเข้าไปอยู่ในบ้านเขาเพื่อให้ลูกโจซีได้อุ่นแล้วเขาก็ให้กินขนมปังหรืออะไรสักอย่างนี่แหละอันนี้โจซีก็ รู้สึกขอบบุญขอบคุณ รู้สึกถึงบุญคุณเขามาตั้งแต่วันนั้นอ่ะ พอเราโดนเขาทำอะไรโจซีก็ไม่ค่อยอยากจะอะไรกับเขามากอ่ะ วันนี้นะ เมื่อก่อนเนาะแกชอบ ไม่ใช่เมื่อก่อนนะทุกวันนี้แกก็ยังเป็นนะที่แบบว่า ว่าโจสีว่าเป็นคนขี้เกียจนะ ทำไมเป็นคนขี้เกียจจังเลย ถังขยะก็ไม่ยอมเอาเข้ามา เวลาเข้ามารับขยะแล้วก็ให้แต่ผัวทำผัวเลิกงานก็ต้องมีผัวทำอย่างเงี้ยแกชอบว่าโจสีนะเพื่อนๆ แล้วก็แกก็บอกว่าหญ้าตัวเองก็ไม่ตัด อยู่บ้านทั้งวันอยู่ทำอะไร ไม่ยอมตัดหญ้าเลยเนี่ย วันนี้ก็มาว่าเมื่อวานก็มาว่าว่าโจสีไม่ยอมตัดหญ้า ดูขี้เผือกขี้เผือกแบบ คือใครจะเชื่อ เขาเป็นอเมริกันนะเพื่อนๆเป็นหัวทองเลยแหละยายเนี่ย โจสีก็ไม่ได้ว่านะโจสีก็มองบนแล้วก็ ทำเป็นหูหนวกไป ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเขา เพราะว่านึกถึงบุญคุณที่เขาเคยมีต่อเราอ่ะก็ไม่กล้าว่าอะไรเขาหรอก <laughs> เพื่อ ก็ถามว่าเราหงุดหงิดไหมคนบอกว่ามันหงุดหงิดนะไม่มีใครไม่หงุดหงิดหรอกโดน complain โดนนี่นั่นทั้งที่แบบมันเป็นเรื่องของส่วนตัวของเรา ถามว่าด่าเป็นไหมภาษาอังกฤษเราก็ด่าเป็นพูดเป็นแต่ว่านั่นแหละ เราไม่อยากให้เขารู้สึกไม่ดีอ่ะขนาดเรามาว่าเขาว่าเราเรายังรู้สึกไม่ดีเลยเนาะถ้าเราว่ากลับเขาก็ต้องรู้สึกไม่ดีแหละเราก็เลยอดทนเอาแล้วกัน <laughs> เนี่ยแหละ ก็ให้ดูบรรยากาศนะคะเพื่อนๆแล้วก็จุสิก็จะมาบ่นให้ฟังนะวันนี้ก็มันรู้สึกแย่จริงๆนะไม่จะพูดครั้งเดียวครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยยายพูดตลอดเลยนะ
ใครอยากได้เมีย ฮะ ใคร
สามีก็เลยว่าตาบีก็เลยบอกว่าอ๋อ
อยากได้เมีย ใครอยากได้เมีย
เดี๋ยว ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ถึงหน้าหนาวแล้วอะไรเงี้ยคือหน้าหนาวไม่ต้องตัดหญ้าเดี๋ยวหญ้ามันก็ตาย
สารภาพมาใครอยากได้เมีย
<laughs> คุยกับตาบีว่าเดี๋ยวมาคราวหน้านะฉันจะบอกว่าทิ้งไว้นั่นแหละเดี๋ยวก็ถึงหน้าหนาวแล้วปล่อยมันไป <laughs> เฮ้ย จริงๆเนาะมัน เพื่อนบ้านเดี๋ยวสีในข้างบ้านจะเป็นพี่คนไทยนะคะพี่คนไทยนี่แกไม่ค่อยอะไรหรอกขนาดหมาไปขี้หลังบ้านไปขี้ใส่หน้าบ้านแกหมาเจ้าสีชอนชอบไปขี้หน้าบ้านแกเมื่อก่อนเจ้าสีไม่รู้ไง แกก็ไม่กล้ามาบอกอะไรเงี้ยแกก็เกรงใจเนาะแต่พอเรารู้แล้วเราก็ไม่กล้าปล่อยหมาไปแล้วเรากลัวเราเกรงใจเขาเหมือนกัน คืออยู่ร่วมโลกกันอ่ะมันก็ต้องมีความเกรงใจเนาะพูดถึงโอ๊ยไม่เอาแล้วพอละไม่บ่นแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆรำคาญ ก็มีอะไรมาเล่าให้ฟังก็ ขอบ่นเลยนะกันเพราะว่าเจสีอยู่บ้านคนเดียวไม่มีเพื่อน ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยนอกจากเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ได้ไปเจอเพื่อนบ้านเนี่ย ในคลิปนี้ก็จะมีพี่นิชานะคะแกมาช่วยแพ็ค ข้าวเหนียวแกมาเที่ยวสวนเนี่ยค่ะไม่ได้จ้างเงินไม่ได้อะไรแกหรอกแกมาบอกว่าขอซื้อข้าวเหนียวหน่อยก็บอกพี่นิชาไปแพ็คเอาเลยเนี่ย ไปแพ็คเอาแล้วก็แพ็คขายให้หนูด้วย <laughs> ใครมาก็ใช้เลยเจสีก็ขายก๊วยเตี๋ยวจนน้ำก็ซุปหมดนะเพื่อนๆได้เหงียงหม้อเลยอ่ะ <laughs> ได้เหงียงหม้อกรองเอาน้ำซุปเลยอ่ะ ขายดีค่ะก๊วยเตี๋ยวอยากจะหลาย จะเล่าให้ฟังวันนี้ มีนายทุนมาขอให้โจสีไปร่วมหุ้นเปิดร้านกับเขาด้วยนะคะเพื่อนๆเขาบอกว่าเขาจะเป็นคนออกเงินแล้วก็ มาแบ่งกำไรกันอะไรเงี้ยอุ้ยใครจะทำนา ให้หมากินเนาะไม่เอาอ่ะ <laughs> แต่อยากจะเปิดฉันก็ไปเปิดเองสิคะ คือเขาออกแค่เงินอะ แต่พูดถึงมันก็เสี่ยงใช่ไหมแต่ว่าเรารู้ไง 100% เราไม่โกงใครอยู่แล้วแล้วเรื่องอะไรแล้วเขานั่งอยู่เฉยๆอะ ออกแค่เงินแล้วมาให้เราแล้วมาแบ่งกำไรกับเราอุ้ยไม่เอาหรอกดิฉันไม่เอาค่ะ มันแซ่บหลายเขาบอกฉันชอบมากเลยเปิดร้านเถอะฉันมี หรือลูกค้าเจ้าสีนี่รวยๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆบางคนน่ะส่วนมากเขมรไม่ใช่เวียดนามกับเขมรไฮโซนะเขาจะทำพวกอสังหานะที่แบบว่า เปิดร้านเขาเรียกว่า landlord เนาะเขาจะมีแบบเปิดตึกให้คนเช่า บางคนก็จะแบบว่าซ่อมบ้านให้คนเช่าอะไรเงี้ย รวยๆพวกเนี้ยชอบมาแบบว่า พออะไรที่เขาอร่อยนะ อย่างไก่ฝอยเนี่ยเวียดนามมาทีนะมีกี่กล่อง ถือไป100กล่องเขาก็เหมา100กล่อง นานๆ แต่พวกนี้นานๆเขาจะว่างมาที แต่พอ ผู้ชายที่กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาทุกอาทิตย์กินทุกอาทิตย์แล้วแกก็บอกว่าไปเปิดร้านเถอะชอบ ชอบมากว่าหน้าหนาวก็หากินของเธอไม่ได้ด้วย แล้วก็ช่วงบ่ายๆนะคะ ของวันนี้นะคะ ก็จะมี หนังสือพิมพ์ ท้องถิ่นเนาะ เพื่อนๆโจซีจะดังใหญ่แล้วนะ ไม่รู้จะดังหรือเปล่าเนาะ <laughs> ยอด sub ก็ยังเท่าเดิมอยู่เลยเขาไม่รู้เขาตีแผ่ไปหรือยังเขามาสัมภาษณ์โจซีนะคะเพื่อนๆว่า เออฉันชอบวิธีการขายของของเธอจังเลยอะไรเงี้ยฉันขอสัมภาษณ์เธอได้ไหมเธอ so nice เขาบอกว่าเนี่ยเขาว่าโจซี friendly หมายถึงว่าเป็นคนที่แบบว่า เข้าหาได้ง่ายอะไรเงี้ยเป็นคนอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะแปลไม่ถูกแล้วอะ ไม่ได้ดัดจริตนะคะ แบบว่าบางทีมันก็นึกไม่ออกเนาะ friendly ภาษาบ้านเราว่าอะไรอะ เป็นคนอัธยาศัยดีโอ้เย่อัธยาศัยดี เออ เออฉันชอบเธอจังเลย ฉันขอสัมภาษณ์เธอได้ไหมอะไรเงี้ย เราบอกว่า เธอช่วย add ช่อง YouTube ฉันเข้าไปหน่อยได้ไหม ถ้าสัมภาษณ์อะไรเธอช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่า จะติดต่อฉันได้ในช่องทางไหนอะไรเงี้ย เออจะ ฉันก็อยากดัง ฉันทำช่องมาตั้งนานตั้งหลายปีแล้วนะเธอเนี่ย ฉันไม่ดังเลยอ่ะ ช่วยฉันหน่อย ช่วย push ฉันหน่อย ฉันก็บอกว่า <laughs> เขาก็บอกว่าได้ แต่ไม่รู้เขาพิมพ์หรือยังนะโจซีก็ไม่รู้ว่าเขาเอาไปพิมพ์หรือยัง เขาบอกว่าเดี๋ยวจะส่งเอามาให้ดูว่า บทสัมภาษณ์เธอ แล้วก็เขาขอถ่ายรูปโจซีบอกว่า เนี่ยถ่ายรูปเธอช่วยใช้แอปหน่อยได้ไหม แล้วทีเนี้ยไอตอนถ่ายรูปโจซีก็ติดลูกค้าไงยุ่งๆโจซีก็เลยให้เขารีบถ่าย รูปข่อยหน้าดำคือถ่านขี้ไหม้นี่พี่น้อง โอ้ยข่อยก็เสียใจอยู่ แต่มันก็โคตร real เนาะพอลูกค้าเข้ามาหาเนาะ เขาก็จะจำได้อ๋อเนี่ยแม่ค้าหน้าดำๆคนนี้แหละเขาก็จะ <laughs> เออเขาก็จะบอกว่าอย่างนี้แหละ <laughs> นั่นแหละ เราก็ หวังว่าเนาะคืออย่างนี้เพื่อนๆจะเล่าให้ฟัง คือ ในสวนเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่เนาะเขาจะเอาไปออกทีวีทุกๆวันพุธ จะเอาคนทำอาหารนี่แหละไปออกทีวีท้องถิ่นทุกๆวันพุธแล้วทีนี้โจซีก็ไปบอกเขาว่าไปบอกเจ้าหน้าที่นะปกติโจซีจะบอกว่า เออตัวเองไม่ค่อยว่างนะอะไรเงี้ยโคตร busy เลย weekday อะไรเงี้ย แต่ทีนี้มีพี่ คนไทยแกไปออก แล้วทีนี้คิวแกยาวยาวโจซีก็มีความเฮ้ย อิจฉาเขานะ ก็ไม่เชิงอิจฉานะ ก็แบบชื่นชมอะเนาะเขาเรียกว่าชื่นชม เพราะว่าอิจฉาเนี่ยมันเหมือนกับว่า มาดร้ายแบบ หวังจะทำร้ายเขาอะไรไม่นะค่อยไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่ค่อยอยากจะได้เหมือนเขาเขาเรียกอิจฉาไหม ก็คืออยากจะเป็นเหมือนเขาอะอยากจะมีคิวยาวเหมือนเขาบ้างอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยโจสีก็ไปบอกเจ้าหน้าที่เขาว่าเฮ้ยฉันขอออกทีวีบ้างสิฉันอยากจะดังบ้าง ฉันอยากจะได้แบบว่าแถวยาวๆรอคิวยาวๆเหมือนเขาบ้างอะไรเงี้ย <laughs> สามีตาบีก็บอกว่าเธอบ้าไปแล้วแค่นี้เธอยังคิวยาวไม่พออีกเหรอแค่นี้เธอก็ทำไม่ทันแล้วนะอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็ ให้โจสีเขาโทรมาบอกแล้วนะว่าเธอจะไปออกหรือเปล่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าโจสีจะออกทีวีท้องถิ่นของอเมริกาหรือเปล่าเพื่อนๆรอชมนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดให้ฟังตอนนี้ที่ฉันก็กลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้เขามี รู้สึกว่า ไม่ใช่ไม่คอนเสิร์ตเมื่อวานมีวันนี้ก็มีคอนเสิร์ตเขามีหลายรอบเพื่อนๆเนี่ยมีคอนเสิร์ตของบิยอนเซ่มาด้วยนะคะรู้จักใครรู้จักบิยอนเซ่กับใครอีกคนนึงอ่ะ คือดาราฮอลลีวูดอ่ะเนี่ยข้างๆเนี่ยตรงกันข้ามอ่ะข้างซ้ายเนี่ยข้างซ้ายนี่มันจะเป็นที่เขาจัดคอนเสิร์ตที่เขาแข่งกีฬาอะไรนะเพื่อนๆเนี่ยเป็นโดมใหญ่ๆเนี่ยอีกข้างขวานี่คือสวนที่ดิฉันไปขายของนะคะ เนี่ยดิฉันได้อยู่ใกล้คนดังไม่ถึงกิโลนะคะเพื่อนๆ <laughs> แต่อย่ามาบ่อยเลยมาทีไรรถโคตรติดเลย เขามาเปิดคอนเสิร์ตเขามาทีก็เปิดหลายรอบอะเนาะช่วงนี้เขามาอาทิตย์นี้เขามาเปิดคอนเสิร์ตดูไหมตำรวจเยอะแยะเลย เข้ามารักษาความปลอดภัยเนาะ ที่ฟิลลี่เมืองนี้ฉันอยู่นี่ฟิลลี่ดังนะคะเพื่อนๆเพนซิลเวเนียนี่เป็นเมืองเหมือนคล้ายๆกับอยุธยาก็คือเป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองหลวงเก่าอ่ะเพนซิลเวเนียใครนี่เห็นไหมเนี่ย ในกล้องไหมคะเห็นไหม อาจจะไม่เห็นตรงนี้แหละที่เขามาเปิดคอนเสิร์ตนะรับคนได้เป็นหมื่นๆอ่ะคนเยอะมากเพื่อนๆเนี่ยคนเต็มคนแน่นแล้วน่ะเสียดายกล้องโจสี GoPro มันซูมไม่ได้มันจะซูมไม่เห็นว่าเขาเข้าแถวเขาอยู่ในโดมอ่ะมันเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ย เขามาดูคอนเสิร์ต <coughs> โอ้ยขอโทษค่ะ บัตรคอนเสิร์ตก็ไม่ได้ถูกนะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆรักทุกคนนะคะจุ๊บจุ๊บ